กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เรากับรายการ Mister Komsun Channel เราอยู่กับเกมแนว battle royale ผสมกับแฟนตาซีนะครับ อย่าง Eclipse Isle นะครับ Eclipse Isle น่าจะอ่านถูกหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษมากครับ บางทีก็อ่านเพี้ยนๆนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ เราก็ไปเล่นกันเลยครับ ก่อนจะไปนี่ก็คือตัวฮีโร่ครับที่เราให้เลือกครับ เกมนี้สามารถเลือกตัวฮีโร่เหมือนเกมแนวโบบ้าเลยครับ ไปกันเลยครับไป ไปเล่นกันเลยกว่า ไปกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเลือกลืมเลือก วันนี้เราจะมาเล่นโซโล่ แล้วก็ไปกันเลย เอาแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่หน้าฮีโร่ในการเลือกกันนะครับ โอ้ยเอาตัวไหนไปเล่นดีวะ นี่ครับ อืม อันนี้ก็คือดักดาบแบบจอมยุทธนะครับ อันนี้ก็คือขี่สเก็ตนะครับ อืม เอาตัวนี้ไปว่ะ นักดาบจอมยุทธทุกเกียงไก่ครับ ไปกันเลย เข้าสู่เกม ครับตอนนี้เราก็อยู่กับ หน้ารอพูดเลยครับ อย่า อย่าทดสอบไง นี่ โอ้โห มาดิ มาดิ ทดสอบก่อน ฝึกไว้ก่อนไง ฝึกในการตีตัวฮี ตัวละตัวผู้เล่นนะครับศัตรูไง ฝึกไง ฝึกตีกล่องเห็นป่า เห็นป่า ดูดูดู ดูสิบสองวิรอผู้เล่น โอ้โห อย่างนอนเลยอ่ะก็ไม่นอนเท่าไหร่เนาะ มาห้าสี่สามสองหนึ่ง เริ่มได้ วับไปแล้ว อ่าเกม battle royale อื่นเขาขี่ เครื่องบินกันนะครับ นี่ไม่ใช่ นี่คือเรือเหาะ เรือบินได้ไง เออ ลงเมืองไหนดีวะ เอา เมืองไหนกัน โอเค เตรียมพร้อมลง โอ้อักกันได้ไงวะหกสิบคน เฮ้ย ไปกันเลย บินยา ไหนอะเส้นอยู่ไหนวะ เส้นตำแหน่ง บิน บิน ลงไปแล้ว มา เมื่อไหร่จะถึงพื้น เออ รีบรีบเข้าบ้านเลยรีบเข้าฟาร์มของเลยไม่ได้ อีช มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ก่อนก็คือ เอาอันนี้คืออันนั้นดีกว่า ลืมไป ที่ซ่อน เก็บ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 ลูกธนูลูกธนูเก็บไม่หมดเก็บไม่หมด โอ้โอ้ยขวดขวดอะไรเก็บไม่หมดเว้ย เฮ้ยกอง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  กองเก็บให้หมดเก็บโอ้ได้เสื้อผ้าแล้ว โอเคเราเพิ่มความแข็งแกร่ง มาไว้เอาต่อไปก็ธนู เก็บเร็วเก็บธนู ทุบไปเลยทุบไปให้หมด เฮ้ย อะไร อันนั้นคืออะไรกัน อันนี้สามารถฆ่าสัตว์เออเอออันนี้ก็คือแพะแพะระบาด ไม่ใช่คนละแพะ เฮ้ยธนูเราก็มีอยู่แล้วนี่หว่า ไปกันเลยไปหาฟาร์มของต่อดีกว่า มา หลังเดิมเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะแต่ดูไงเป็นหลังเดิมแล้ว เออ พวกของตรงนี้ไม่ฟูเลย ไม่ดีเลย มาแล้วหนึ่งอันโอเค รีบไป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  รีบไปเก็บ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 เนื้อเก็บเนื้อเพื่อไปหิวนะ เข้าใจเปล่า เฮ้ยอยู่ไหนวะ บ้านหลังนี้ฟาร์มแล้วจำได้ ฟาร์มแล้วฟาร์มแล้วเราข้าจะไปข้าทำไม เออ ธนูน้ำแข็งเปิดกล่องเปิดกล่องเร็วเร็วเร็ว โอเค อะไรวะ ตีตีตี เรียบร้อยแล้วครับ ไปกันดีกว่า เราก็ยังไม่เจอศัตรูอะไร ที่โหด ตอนนี้เราก็เก็บอยู่เก็บฟาร์มของฟาร์มของฟาร์มของ เฮ้ยเรากำลังเจอศัตรูไปแล้วหนึ่ง นั่นไงมามาดิครับมาดิครับมาดิมาดิอู้จุกไอ้นี่จุกเก่งไอ้นี่จุกเก่งจุกเก่งเหรอวะมาดิครับเฮ้ยจ้ะเรียบร้อยครับเราก็ฆ่าไปแล้วหนึ่งตัว พี่เอาของมาแจกอ่ะเออว้าว สุดยอดไปเลยเรา เราไปไหนต่อดี ตรงนั้นคือเขตอีกเขตนึง ไปนี่วะ บ้านหลังไหนที่ยังไม่ฟาวะ นั่นดิ หลังนี้นะ ไปดีกว่า ไปไปไปเร็ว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  เร็วเร็ว ยังไงหลังนี้ยังไม่ฟาร์ม โอ้โหใส่ลุง เอา ก็ไม่ได้เฉย โอ้แป๊บแป๊บเหลือห้าสิบคนแล้ว มา เมื่อจะเจอคนวะเนี่ย อย่า มาอือทุบทุบทุบได้ธนูอีกแล้วได้ธนูอีกแล้ว เดี๋ยว เก็บของก่อนเก็บของก่อน โอ้ได้นี้โอเคครับโอเคเจอคนเจอคนไม่ใช่หรือเปล่าโอ้โห มันคืออะไรกันอ๋อคนนี่เองมามาดิครับมา มาคิดว่าแข็งแกร่งเหรอวะผมแข็งแกร่งที่สุดไอ้น้อง เรียบร้อย ฮ่าเก็บ ขอธนูอัน สุดลองโหนไอ้ก่อหาทั้งหมด ลูกกระสุน เฮ้ยลูกธนูไปกันเลยกระโดด เดี๋ยว โอ้โซนที่หนึ่งโดนปิดแล้ว อ่าฮะเดี๋ยวเราก็ตัดไป เจอศัตรูแล้วก็ฆ่านะครับถ้าถ้าอย่างนี้เดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับไม่เอานะครับมันยาว เดี๋ยวเราจะไม่มีศัตรูนะครับอืม เฮ้ยเฮ้ย ไหนว่าก็กดรอยธนูสะกดรอย ข้ามสะพานไปแล้ว แน่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรวะ เก็บเกี่ยว ไปกันต่อเลย แอร์ดรอปไข่ทองคำกำลังปรากฏในท้องฟ้า เล่นไปยังไม่เห็น airdrop ในเกมนี้เลยเว้ย เฮ้ยอะ ซ่อนไว้ก่อน ไปอยู่โซนไหนวะ บอกโซน เอส กำลังปิดตัว มันคืออะไรกัน อันนี้มันคือ อธิษฐาน โอ้ เรียบร้อย มีปู่อธิษฐานงี้ด้วยว่ะ เฮ้ยยะ ผู้เล่นปัจจุบันสามสิบคนแล้ว เฮ้ยเจอคนไว้เจอคนมา มาดิวะ มาดิมาดิมาดิครับมาดิโอ้สองคนเลยสองคนเลยสองคนเลยเฮ้ยแตกหนึ่งแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราโดนลุมเว้ย ก็มาดิครับเฮ้ย เฮ้ยมันจุกเก่งจริงๆว่ะ มามาเราฟันกระจายเก็บสองอะครับ เฮ้ยเราเก่งขนาดนี้เลยเหรอวะสมเต็งแล้วกู <laughs> ไปกันเลยนะไปเฮ้ยเกมนี้ก็ มีบอสให้ตีครับ อยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงนี้แหละเฮ้ย ยังไง เฮ้ยมีบอสให้ตีครับแต่เราก็โดนเก็บไปแล้ว <laughs> ระดับยี่สิบเอ็ดไม่จัด โอ้โห อยู่ดีก็โดนเก็บเลยอ่ะ เสียดายจังเลยอ่ะโอ้ โอ้เสียดายอ่ะ เอาละครับสำหรับเกมนี้ก็มันนะครับขอให้เป็นโหลดกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นใจในการทำคลิปต่อไปครับถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้าก่อนจะไปแล้วก็มีตัวฮีโร่ตัวน่ารักโอ้ ไปกันบ๊ายบายมิโกะอาทิตย์